ผม นายวัชรินทร์ อุปโจร จาก จังหวัดเชียงใหม่อำเภอชัยปราการครับ อยู่ที่ชัยปราการครับ เพราะว่าสาเหตุที่ วันนี้ที่หมู่เฮาในนามของ กองทุนฟื้นฟูสมาชิกกองทุนฟื้นฟูโดยตรงเนี่ย ที่มีมติครม.เจ็ดเมษา ที่มีสิทธิ์นะครับที่มีสิทธิ์ได้ฮับสิทธิ์เนี่ย ตามมติครม.เจ็ดเมษา แล้วมีการตรวจสอบแล้วมีการ ดูเอกสารแล้ว ได้แค่ สามหมื่นกว่าคน ทีนี้ในส่วนของจังหวัดเชียงใหม่เนี่ย มันได้มีมีสิทธิ์อยู่ หมื่นปลาย แต่คนที่มาทำ ทำ ทำสัญญาทำอะไรอย่างทำ ตามข้อเรียกร้องของเขาเนี่ยได้ ห้าพัน กว่าคนแต่ที่ตรงๆกับธกสแต่มีแค่พันหกคน แล้วส่วนอื่น บ่ฮู้ ส่วนอื่นก็ธกสเองก็ยังบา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 สามารถว่าจะ ได้เมื่อใด นะครับ ดังนั้นเนี่ยในส่วนของพี่น้องที่มาวันนี้เพราะสาเหตุเกิดจาก ธกส เกิดจาก มติเนี่ยเพิ่นบ่เข้าใจนะครับบ่เข้าใจเลย ทีนี้ก็เลยว่าเลยมาทวงถาม ปัญหาวันนี้ต่อต่อต่อตัวแทนเพราะว่าของธกส เพราะว่าของกองทุนฟื้นฟูโดยเฉพาะเลขาธิการเพราะว่า คณะรัฐมนตรีโดยเฉพาะรัฐบาลที่ กำกับดูแลเรื่องกองทุนฟื้นฟูโดยตรงนะครับเขาเขาถึงมาเรียกร้องวันนี้เพราะว่าเขามีคำตอบมีมีมี สิ้น สิ้นของของของงบประมาณของเอ็นเจของงบประมาณ ของการการทำสัญญา ภายในมีนาสามสิบเอ็ดนี่มีนา เดือนนี้ นะครับดังนั้นเนี่ยเกษตรกรเลยรวมตัวกันว่าต้องมาเรียกร้อง หาคำตอบตัวนี้ให้ได้ว่าเป็นได้ ห้าพัน รายชื่ออย่างเชียงใหม่เนี่ยมีที่ไหนมีอยู่ว่าได้แค่พันปลาย นะครับแล้วจังหวัดลำพูนล่ะแล้วจังหวัดเชียงรายล่ะจังหวัดลำปางล่ะเนี่ยหมู่นี้ทั้งนั้นที่มีปัญหาโดยเฉพาะเรื่อง ตามมติครม.นะครับตามมติครม.เนี่ยเขาบาบาบาสามารถที่ว่าจะได้คำตอบที่แท้จริงได้เขาเลยต้องมายื่นยื่นคำถามยื่นคำตอบจากรัฐบาลจากธกส โดยเฉพาะธกส ธกสส่วนส่วนกลางนะครับส่วนกลางแล้วก็ เลขาธิการ อาจจะฮื้อไผ่มาตอบหมู่เฮาก็ได้ แล้วก็คณะรัฐมนตรีโดยเฉพาะรัฐบาลนะครับรัฐบาลจะต้องมาชี้แจงว่าที่จะได้มติโครงการเนี่ยมันมีผลกับเกษตรกรอยู่แล้วแล้วเป็นได้ว่าเขา นำไปปฏิบัติบัตรถูกบัตรครบเนี่ยนะครับเนี่ยนี่คือเป็นสาเหตุหนึ่งที่เราต้องมามามาพร้อมกันในวันนี้นะครับเนี่ย ครับ
แล้วมติครม.เมื่อวันที่เจ็ดเนี่ยอ่าเป็นมติเกี่ยวกับเรื่องอย่างห้องอย่างไร
มติเจ็ดเมษายนนั้นคือมติคนที่ ขึ้นทะเบียนหนี้ ก่อน ก่อน วันที่อ่ะเจ็ดเมษายนไอ้เจ็ด เจ็ดเอ่อก่อน ธันวา ห้าสอง นี่คนที่อยู่ในในในมติครม.ประมาณห้าแสนกว่าคนเนี่ย
เป็นหนี้ธกส
เนี่ย เป็นหนี้ธกสแล้วก็หนี้ธนาคารกรุงไทยหนี้ธนาคารออมสินแล้วก็หนี้ธนาคารอาคารสงเคราะห์สี่ธนาคารห้าแสนกว่าคนนี่ นะครับ
เป็นเพื่อไปขึ้นเพื่อที่
เพื่อเพื่อต้องการจะให้ช่วยเหลือเกษตรกรโดยตรงโดยเฉพาะอนุกรรมการ ติดตาม กำกับ ปัญหาหนี้สินโดยมีรองนายกเป็นประธาน ที่มีมติออกมาคืออย่างเงี้ยว่ามีมติเจ็ดเมษาออกมานะครับ
อืมก็คือมอบเงินส่วนหนึ่งมาช่วยเหลือเกษตรกร
ครับ เงินเงินส่วนหนึ่งเป็นอนุมัติมาเรียบร้อยหมดละ
อือฮะ
ฮะ
เพียงแต่ว่ามาตรวจสอบรายชื่อแล้วรายชื่อบ่ครบ
ครับตรวจสอบรายชื่อแล้วมันมีครบ ตามมติชื่อมติครม.แต่วิธีปฏิบัติของธกสมันเป็นแบบเปลี่ยนไปบัตรได้อัน นะมันมีแค่ บักกี่พันคนแต่ละตีอ่าตีได้ครับ
ที่ได้ครับ อ
นะครับ
ืมแต่รายชื่อเนี่ยมีเกิน
มีเกินมีครบจำนวนเต็มจำนวนห้าแสนกว่ารายชื่อ
อ่า
ยกเว้นว่าห้าแสนกว่ารายชื่อนี้มีบางชื่อที่เปิ้นบัตรสนใจตามมติครม.เปิ้นจะเอากองทุนฟื้นฟูครบกองทุนฟื้นฟูเขาก็บอกว่า
อืม
นะครับแล้วส่วนที่เปิ้นต้องการเนี่ย
อืม
ส่วนที่เปิ้นต้องการ มติครม.เนี่ย มันมีไหนอ่ะ
อืม
เป็นได้เป็นชื่อเปิ้นยังแบบหมี
อืม
ตามมติครม.เนี่ยเปิ้นมีรายชื่อทุกคนหมดนะ
อืม
มีหนังสือไปแจ้งให้เกษตรกรทุกพื้นที่ว่าคุณได้รับสิทธิ์ตามมติครม.เรียบร้อยแล้วนะ นี่อันนี้คือทางออกของเกษตรกร ที่เปิ้นจะช่วยเหลือ แต่ในเวลาปฏิบัติแต่จริงๆแต่แต่นั่นน่ะมันอยู่ที่ ธกสธกสยัง มีมีมีการตรวจสอบอยู่ตรวจสอบแล้วบอกครบ ตรวจสอบแล้วหายไปไหน เนี่ยอย่างที่ผมอู้ไปเนี่ยมี เชียงใหม่เนี่ยมีคนเข้าร่วมโครงการ ห้าพัน กว่ารายชื่อ
แต่ได้จริงๆแค่
ได้แค่ พันหกร้อย ละปูนมีแค่ได้แค่สี่ร้อยเอ้ยเจ็ดร้อย
แล้วจังหวัด จาก
จาก เก้าพัน ป่าย ฮะ
แล้วเชียงราย
เจียงไฮ้ ประมาณอันนี้ประมาณบ่ได้แต่แต่หูตัวเลขที่แน่นอนน่ะแค่สี่ร้อยกว่าคน แต่คนมีสิทธิ์แต่แต่มีหลายพันบ่ถึงหมื่น ประมาณเจ็ดแปดพันคนก็ได้
อืม แล้วละปูน
ละปูนประมาณเก้าพัน เชียงใหม่หมื่นปลาย เนี่ย เนี่ยมันมันมีอีนะครับ มันมีอย่างอี้อ่ะเนี่ย นั่นเลยว่าเอ๊ะมัน
แล้ววันนี้เนี่ยเราต้องการ
เกษตรกรหมู่เฮาก็เลยบ่พอใจต้องมาทวงถาม
เอ่อต้องการให้ไข่มารับเรื่องหรือว่าอย่างไร
เอ่อเรื่องนี้คือเปลี่ยนมัตในเมื่อเปลี่ยนมติครม.อยู่แล้ว นั่นก็คือเราต้องขอคำชี้แจงจากเลขาธิการ กองทุนนะครับแล้วธกส.โดยเฉพาะผู้อำนวยการธกส.ส่วนกลาง
อืม
นะครับนี่
แล้วคือตอนเนี้ยเราต้องการเพื่อตัวแทนธกสมารับเรื่อง
ครับตัวแทนธกส.ต้องมาชี้แจงนะครับต้องมาชี้แจงว่าเป็นจะได้เพราะเป็นอย่างอี้ว่า มีแค่ถูกต้องแต่แค่พันหกคน
อืม
ถูกต้องแค่สี่ร้อยกว่าคนถูกต้องแค่
อืม
สี่อ่าเจ็ดร้อยกว่าคนนะ
อืมแล้วถ้าหลังจากนี้เนี่ยธกสมาชี้แจงแล้วเนี่ยเพิ่นบอกว่าอันน่ะต้องขอเวลาตรวจสอบแหมเนี่ยอ่าเราจะปักหลักอยู่นี่หรือว่าจะเดินทางกลับ
มันเป็น มัน
ก็หรือว่ายังไง
มันจะได้ก็ต้องต้องหารือกับตีชุมนุมตีประชุมของตีเจ้าบ้านเฮาว่าเขาจะแยกจะได เราทางออกที่สุดนี่เขาต้องเปิ้นจะต้องขยายเวลาให้เขาถ้าบักขยายเวลาสามสิบเอ็ดมีนานี่หมดสิทธิ์เลย
แต่อีกสองวันนี่
เออในสองวันเนี่ยจะหมดสิทธิ์เลยแล้วคนที่อบรมแล้วแต่รายชื่อบัตรตรงตามที่ธกสว่าแล้วจะเอาไปไว้ที่ไหนแล้วเปิ้นจะอยู่อย่างไร
อืม
มีรายชื่อตรงแค่บักกี่พันคนแค่พันพันพันหกคน
อืม
แค่สี่ร้อยกว่าคนแค่เจ็ดร้อยกว่าคนเนี่ยอันนี้แล้วส่วนใหญ่ล่ะมีไหน เนี่ยเกษตรกรซึ่งมีมติออกมาแล้วอ่ะ นี่
อืม
ตามมติเขาได้รับสิทธิ์ทุกคน นะครับเขาได้รับสิทธิ์ทุกคนเลยแต่ธกสว่าโอ้รายชื่อบัตรตรงอย่างอันอย่างนี้แต่รายชื่อนี่มันมาจากธกส
อ่า
ธกสส่งไปที่กองทุนกองทุนก็เสนอไปเนี่ยอันนี้คือเป็นทางออก เนี่ยเขาจะต้องรับผิดชอบ ดังนั้นวันนี้จะต้องรับคำตอบ
ต้องหาวิธีแก้ไขนะ
ครับต้องหาวิธีแก้ไขครับเกษตรกร
คือวันนี้อย่าได้ก็ต้องได้คำตอบ
ครับได้คำตอบวันนี้อย่างไรก็ต้องต้องได้นะ
แล้วพี่น้องจากเชียงราย